สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีค่ะ พ่อทานข้าวเย็นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ แม่อิ่มแม่เข้าห้องไปแล้วค่ะ
เอ้ยนั่นกินกินไม่อย่าง
ฮะ
กินไม่อย่าง
เออมีอย่างลืมเหรอ
อืม อืม
อ๋อมันหยิบแก้วชามะนาวมาแล้วนี่นะ ว้าย ไม่ได้จุ่มลงไปในน้ำ
ใช้ได้ไม่เสีย
วันยาลดความสวยยายตอนคืนอยู่ไหนอะจะขอสักแผงนึง
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
เอ้ายายไปเอาใหม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไปรุ่นใหม่ไม่มี
เขาไม่ให้มาเหรอ
เขาให้กินกลางวันเม็ดใหญ่
เอออยู่ไหน
อยู่ในถุงไง
ถุงใหญ่นั่นนะนะ
อืม
ไม่นี่ไง
พ่อกิน
เป็นเม็ดใหญ่เป็นเม็ดใหญ่แต่กินกลางวันถุงนี้
ไม่ใช่ยี่ห้อนี้เหรอ
เป็นเม็ดใหญ่
ไม่ใช่ยี่ห้อเดิมเหรอ
เป็นเม็ดใหญ่แต่กินกลางวัน กลางคืนไม่มีแล้ว
เปลี่ยนเป็นกลางวัน
ใช่
ที่แม่มอนะ
ใช่ กินเป็นเป็นเช้า เปลี่ยนกินเช้า
อะไรวะ
เม็ดใหญ่
เปลี่ยนยี่ห้อ
เปลี่ยนกินเช้าเม็ดใหญ่ เห็นยัง เปลี่ยนเป็นเช้าเม็ดใหญ่ไง
ไม่กล้ากิน ไม่ใช่ยี่ห้อประจำ
<laughs>
ไปดูเหลือในห้องแบบ มี ไม่มีก็ช่าง
ไม่ต้องไปก็ได้ เพราะว่าถ้าไปก็ต้องมีใบมอบอำนาจ
คนขี้ร้อนเอาพัดลมเข้าห้องเข้าห้องน้ำ
ไม่หรอก เอ้ยเห็นมันตั้งอยู่เฉยๆไงก็เลยเอามาตั้งไว้ให้พ่อกับแม่
คนขี้ร้อน
ตั้งไว้ให้พ่อกับแม่เวลาเขาปวดท้องไง ใช่
นานๆใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่ตุ้ยมาจะให้
เอ้ยเครื่องดูดอากาศมันเสีย
ให้แกะ ให้ปินแกะ มันน่าจะตันเพราะฝุ่นอ่ะ
คือ อืม
ก็ดูใน ติ๊กต็อก อ่ะ เขาบอกว่า
มันมันหยุดหมุนน่ะ
น่าจะตันเพราะฝุ่นอ่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณสุรชัยการช่างหนึ่งเอ้ย
ต้องบันได
คุณสุรชัยซื่อตรงการช่างหนึ่งบอกว่า ไลฟ์สามครับ <laughs> ว่าชูสองนิ้วให้แล้วอิ่มแล้วยังว่าอิ่มยัง แล้วก็ให้หัวใจพลังบวกมาแล้วก็สามอัน แล้วก็ให้หัวใจตาโตมาสามอันให้หัวใจหลายให้หัวใจใสรุ้งมาสามอันแล้วก็ให้หัวใจสีแดงมาสามอันโอ้ขอบคุณมากนะคะ <laughs> พ่อชูสองนิ้ว <laughs> พ่อกำลังหยิบหมูหยองนะคะหยิบยังพ่อหมูหยอง อ๋อ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณสุรชัยซื่อตรงการช่างที่เข้ามาคอมเมนต์คุยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะคุณสุรชัย ทุกท่านด้วยนะคะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยค่ะ พ่อทานข้าวใกล้อิ่มแล้วพ่อทาน
อืม อืม
นะ ใส่แล้วเหรอ เดี๋ยวมัดหนังยางให้
อืม
อันนี้ยี่ห้อเจ้าสัวนะพ่อ
อืม
ที่พี่จิ๋มเอามานี่ยี่ห้อเจ้าสัว
อืม
ของของพ่ออันแรกมันรสหมูดีฮะ
อืม
ยี่ห้อหมูดี แต่ที่พี่จิ๋มเอามานี่ยี่ห้อเจ้าสัว สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณคุณสุรชัยซื่อตรงการช่างหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อมีกำลังใจเยอะแยะเลย หัวใจเยอะแยะเลย หัวใจพลังบวกหัวใจพลังบวกฮะ
ไม่ดี ไม่แดง
จ้ะ หัวใจพลังบวก หัวใจตาโต หัวใจสายลุง แล้วก็ไลท์สามครับ
หมูอะไรนะ
ก็หัวใจสีแดงฮะ
หมูอะไรนะ
หมูหยอง หมูหยอง ที่พ่อกินบ่อยๆนะมันยี่ห้อหมูดี แต่อันเนี้ยที่พี่จิ๋มมาให้อ่ะเป็นยี่ห้อ
อืม
ยี่ห้อเจ้าสัว
อืม
อืม
ไหนก็ได้
พ่ออิ่มแล้วเหรอ อิ่มยัง อิ่มแล้วพ่ออิ่มแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ พ่ออิ่มแล้ว ให้กำลังใจพ่อ เอ้ย นี่หมดชามเลย โอ้ยเก่งมากๆ พ่อ พ่อกินขนมนะ นี่ เดี๋ยวมันเปิดให้นะ กินกับยาก็ได้นะ อุ๊ย นี่ อ่ะ
อืม
มันเป็นเหมือนขนมเปียกปูนเนี่ย
แล้วไปฉี่
เอาไปฉีกกันเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวหยิบช้อนให้ เอาเอาช้อนน้อยอยู่ในนี้ เอ้ยไม่ใช่ เอาช้อนน้อยอยู่นี่ จะไปห้องน้ำใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพ่อจะไปห้องน้ำนะคะ
อืม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ